ส่งตรงมาจากพนมไพรร้อยเอ็ด พร้อมไปเจอเขาหรือยังคะ
เอาพร้อมไม่พร้อม
อ่ะ พร้อมไม่พร้อม อ่ะถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพบกับจิราพรสินธุไพร
สินธุไพร
เดือดร้อนมันมีมากมาย ท้อทั้งหมดตกงานนี่กองดอกบานตายแล้วตาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กสยามทุกท่านค่ะ ดีใจนะคะที่ได้มีโอกาสมาเยือนสถานที่แห่งนี้อีกครั้งนะคะ ที่สยามเป็นย่านใจกลางของกรุงเทพมหานคร ที่นี่ค่ะถ้าเรามองไปรอบๆนะคะ จะเห็นว่าถูกรายล้อมไปด้วยห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ เป็นสถานที่ที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ถ้าเรามองไปทางด้านหลังของทุกท่านสักเล็กน้อย เราจะเห็นว่ามีรถไฟฟ้านะคะ ที่สามารถพาทุกท่านเดินทางไปเกือบทั่วทุกส่วนของกรุงเทพมหานครค่ะ ถ้าเดินถัดไปอีกสักเล็กน้อยค่ะ ก็จะเจอมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศ ดังนั้นค่ะ พื้นที่นี้ค่ะ เป็นพื้นที่ที่เรียกได้ว่าเป็นศูนย์รวมความเจริญของประเทศไทย ทุกท่านค่ะดิฉันเกิดที่จังหวัดร้อยเอ็ด แล้วก็เติบโตที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ เป็นพื้นที่ที่เป็นทุ่งกุลาร้องไห้ค่ะ พื้นที่แห่งนี้นะคะ ในอดีตเคยถูกขนานนามว่าเป็นพื้นที่ที่กันดารแล้วก็แห้งแล้งมากที่สุดแห่งหนึ่งในภาคอีสานค่ะ ดิฉันเป็นคนที่มีโอกาสได้มาเรียนต่อที่กรุงเทพมหานคร เมื่อดิฉันได้มาที่นี่ค่ะ ก็ทำให้ต้องฉุกคิดว่าทำไม ดิฉันแล้วก็เด็กต่างจังหวัดอีกหลายคนต้องมาไขว่คว้าหาโอกาสที่นี่ ทำไมความเจริญ ทำไมความสะดวกสบายถึงได้มากระจุกรวมกันอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ทำไมที่นี่ถึงเป็นสถานที่ที่ทำให้เรารู้สึกว่า ทุกอย่างสามารถเป็นไปได้ ในขณะที่จังหวัดร้อยเอ็ดบ้านเกิดของดิฉันค่ะ ไม่มีรถไฟฟ้า เราต้องมีรถส่วนตัวเพื่อใช้ในการเดินทางที่สะดวกนะคะ ถ้าดิฉันจะใช้รถสาธารณะในการเดินทางจากอำเภอบ้านเกิดไปที่ตัวเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด ดิฉันต้องนั่งรถบัสหวานเย็นค่ะ ซึ่งวิ่งด้วยความเร็วที่รถจักรยานอาจจะแซงได้ แล้วก็หนึ่งวันเนี่ยค่ะ จะวิ่งแค่หนึ่งเที่ยวคือไปเช้าแล้วก็เย็นกลับเท่านั้น ทั้งจังหวัดมีมหาวิทยาลัยเพียงแค่แห่งเดียวค่ะ และ มักจะติดอันดับหนึ่งในสิบมหาวิทยาลัยที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณน้อยที่สุดในประเทศไทย และที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ มี จี ดี พี ต่อหัวเฉลี่ยอยู่แค่ราว เจ็ดหมื่น บาทต่อคน แต่ในขณะที่กรุงเทพมหานครมีอยู่ราว หกแสน บาท ดังนั้นค่ะ การเป็นเด็กต่างจังหวัดที่ได้มีโอกาสมายืนอยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครแห่งนี้ค่ะ ทำให้ดิฉันก็ตื่นตาตื่นใจอยู่พอสมควรนะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้ดิฉันได้รู้จักสัมผัสรสชาติของความเหลื่อมล้ำด้วยเช่นกัน ต้องเรียนทุกท่านว่าในอดีตค่ะเคยมีรัฐบาลที่มุ่งมั่นในการแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำแก้ไขปัญหาความยากจนผ่านหลายโครงการที่ยังอยู่ในหัวใจของคนไทยทั้งประเทศไม่ว่าจะเป็นโครงการสามสิบบาทรักษาทุกโรคโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์โครงการกองทุนหมู่บ้านโครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนในฝันและอีกหลายๆโครงการค่ะรวมถึงโครงการอาจสามารถโมเดลเป็นโครงการที่รัฐบาลพรรคไทยรักไทยใช้อำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นพื้นที่สาธิตการศึกษาปัญหาแล้วก็แก้ไขปัญหาความยากจนให้กับคนชนบทค่ะ ที่นั่นนะคะเป็นครั้งแรกที่นายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปใช้ชีวิตไปกินไปนอนร่วมกับพี่น้องในต่างจังหวัดไปแก้ปัญหาไปรับฟังปัญหาสั่งการสั่งการแก้ปัญหาโดยตรงค่ะ แต่ว่าสุดท้ายความฝันของประชาชนต่างจังหวัดที่จะได้ลืมตาอ้าปากก็ถูกพรากไปจากการทำรัฐประหารในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และความฝันของคนไทยก็ถูกทำให้หายไปอีกครั้งจากการทำรัฐประหารในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เกือบหนึ่งทศวรรษค่ะภายใต้การหารบริหารประเทศของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นยุคมืดของพี่น้องประชาชนแต่เป็นยุคทองของทุนผูกขาดและความเหลื่อมล้ำ ในขณะที่เศรษฐกิจของประเทศกำลังย่ำแย่คนส่วนใหญ่ของประเทศมีรายได้ที่ลดลง โดยเฉพาะในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะแต่ว่ามีคนที่อยู่บนพีระมิดที่มีความมั่งคั่งและร่ำรวยขึ้น ภาวะรวยกระจุกจนกระจายรุนแรงมากขึ้นคน สิบเปอร์เซ็นต์ ถือครองสินทรัพย์ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประเทศ ดังนั้นค่ะถ้ายังสถานการณ์ยังปล่อยให้เป็นแบบนี้อยู่นะคะคนจนก็จะอยู่ในกับดักความยากจนต่อไปจนอาจจะเรียกได้ว่าอยู่ในวังวนของจนแล้วจนอยู่จนต่อค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ ดิฉันเรียนว่านะคะดิฉันมีเพื่อนคนหนึ่งที่เคยเรียนมาด้วยกันอยู่ที่ต่างจังหวัด เธอเรียนเก่งมากค่ะผลการเรียนดีมาโดยตลอดทุกคนก็มองว่าในอนาคตเธอน่าจะมีอนาคตที่สดใสเราก็แยกย้ายกันไปเติบโตดิฉันได้มาเรียนต่อที่กรุงเทพมหานครในขณะที่ดิฉันก็ไม่ทราบข่าวเพื่อนคนนี้อีกเลยจนกระทั่งเมื่อหลายปีก่อนค่ะได้มีโอกาสพบกันจึงทำให้ดิฉันทราบว่าเพื่อนคนนี้ของดิฉันได้เรียนจบเพียงแค่ชั้นมัธยมปลายไม่ได้เรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยเพราะที่บ้านไม่มีเงินส่งให้เรียนต่อในขณะที่ดิฉันมีโอกาสศึกษาต่อแล้วก็ได้กลายมาเป็นนักการเมืองทำให้ดิฉันได้ตระหนักว่าจริงๆแล้วค่ะที่ดิฉันได้มีโอกาสทำอาชีพในฝันไม่ใช่เพราะว่าดิฉันเก่งกว่าใครแต่แท้จริงแล้วเป็นเพราะคำว่าโอกาสที่ทำให้ดิฉันได้สามารถเดินตามความฝันของตัวเองค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ จริงๆแล้วค่ะแท้จริงแล้วเนื้อแท้ของความเหลื่อมล้ำคือคำว่าโอกาสไม่เท่ากันค่ะคนสองคนที่มีความฝันแต่ไม่มีโอกาสในการพิสูจน์ความฝันเท่ากันไม่มีโอกาสในการพิสูจน์ตัวเองที่เท่ากันและดิฉันก็เชื่อว่าถ้าเป็นแบบนี้คนไทยอีกหลายล้านคนคงไม่สามารถที่จะกล้าฝันด้วยซ้ำดังนั้นหลักคิดของพรรคเพื่อไทยคือการทำให้โอกาสเราเท่ากันทำให้ความฝันเราเท่าเทียมค่ะ ดิฉันเชื่อว่าคนไทยมีความฝันและมีความสามารถเราต้องการเพียงโอกาสในการที่จะได้ลองพยายามอย่างถึงที่สุดเราต้องการโอกาสในการที่จะได้ปลดปล่อยศักยภาพของตัวเองและพรรคเพื่อไทยขออาสาเข้ามาทลายอุปสรรคขจัดภาระที่กำลังขวางกั้นทางเดินไปสู่ความฝันของทุกคนค่ะ พรรคเพื่อไทยค่ะจะทำให้ทุกท่าน ได้ไม่ต้องกลัวว่าแต่ละวันเนี่ยจะมีข้าวตกถึงท้องหรือเปล่าไม่ต้องกลัวว่าแต่ละวันจะมีเงินผ่อนค่าเช่าที่พักหรือเปล่าหรือจะมีใครมาทวงหนี้หรือเปล่าพรรคเพื่อไทย เราจะทำให้ทุกครอบครัว ของเด็กที่มีความฝันหลุดพ้นจากความยากจน ด้วยการเติมรายได้ให้ทุกครัวเรือนไม่น้อยกว่า สองหมื่น บาทต่อเดือนเติมเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทใช้ในชุมชนของตัวเอง เราจะเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำเป็นหกร้อยบาทต่อวันเงินเดือนปริญญาตรีขั้นต่ำ สองหมื่นห้าพัน บาท เราค่ะจะสร้างงาน ยี่สิบ ล้านตำแหน่งการันตีรายได้ขั้นต่ำ สองแสน บาทต่อปีเราจะกระจายโอกาสทางการศึกษาให้เสมอภาคโดยการปฏิรูปการศึกษาครั้งใหญ่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาลดความเหลื่อมล้ำ เราจะทำให้เด็กไทยทุกคนเรียนฟรีตั้งแต่ก้าวเท้าออกจากบ้านไปถึงโรงเรียนจนกระทั่งกลับถึงบ้านเราจะทำให้เด็กเหล่านั้นค่ะได้มีโอกาสเรียนรู้ในศูนย์เรียนรู้ ที่มีคุณภาพในทุกจังหวัด เราจะทำให้เด็กคนนั้นค่ะที่มีความฝันสามารถเรียนต่อได้ด้วยโครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งทุนค่ะ และพรรคเพื่อไทยค่ะจะกระจายโอกาสทางเศรษฐกิจกระจายความมั่งคั่งออกไปทุกภูมิภาคทั่วประเทศผ่านโครงการรถไฟความเร็วสูงถ้าหากเด็กคนนั้นหรือพี่น้องประชาชนในต่างจังหวัดอยากจะมาที่สยามแห่งนี้ค่ะใจกลางมหานครแห่งนี้ก็สามารถใช้รถไฟความเร็วสูงเดินทางด้วยความสะดวกด้วย ค่าใช้จ่ายด้วยราคาที่เข้าถึงได้ และในอนาคตเมื่อเด็กคนนั้นเขาเติบโตจนถึงวัยที่เขาสามารถที่จะ เลือกตั้งได้ค่ะเขาจะสามารถกำหนดอนาคต ท้องถิ่นของตัวเองบ้านเกิดของตัวเองผ่านการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะ ดังนั้นนะคะ ดิฉันขอเรียนค่ะว่าพรรคเพื่อไทยนอกจากจะ ทำให้ทุกท่านนะคะกลับมามีความหวังอีกครั้งพรรคเพื่อไทยเรายังจะแก้รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้เป็นประชาธิปไตย เราจะป้องกันการทำรัฐประหาร เอาคนที่ทำรัฐประหารให้กลายเป็นกบฏทำให้อำนาจนอกระบบไม่มาเกี่ยวข้องกับการเมืองไทยต่อไป ดังนั้นวันที่ สิบสี่ พฤษภาค่ะ ดิฉันขอเชิญชวนให้ทุกท่านเดินเข้าคูหากาพรรคเพื่อไทย สอง ใบ ให้แลนสไลด์ กาเพื่อเด็กไทยอีกจำนวนมากที่ยังรอโอกาส กาเพื่อคนไทยให้ลืมตาอ้าปากหลุดพ้นจากความยากจน กาเพื่อให้คนไทยมีโอกาสฝันและได้ได้ใช้ความฝันนั้นอย่างเท่าเทียม กาเพื่อเปลี่ยนรัฐบาล เปลี่ยนนโยบาย เปลี่ยนประเทศไทยด้วยชัยชนะของประชาชนค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าขอเสียงกรี๊ดดังๆเป็นกำลังใจให้จิราพร สินธุไพรนะคะ